ขาอ่อนแรงน่ากลัวกว่าที่คิด ไม่อยากพามาหาวันซันวันนี้ครับถ้าคุณมีอาการอ่อนแรงครับหลายๆคนครับคิดว่าอาการอ่อนแรงคุณครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากกล้ามเนื้อถูกไหมเกิดจากเมื่อยเช่นคุณออกไปออกกำลังกายหนักๆหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนเกิดนึกว่าตัวเองขาดสารอาหาร หรือบางคนเกิดคิดว่าตัวเองเกิดจากลักษณะของเกลือแร่ผิดปกติคุณรู้ไหมจริงๆว่าขาอ่อนแรงจริงๆมันน่ากลัวมากครับมีเคสหนึ่งของหมอซันครับคนไข้คนนี้ครับเริ่มจากอาการเมื่อยๆขาครับนะเป็นอาการเมื่อยๆขาแล้วก็ไม่ได้รีบรักษานะครับก็คือไปก็คือไปกินยาบำรุงไปกินอาหารเสริมอะไรเงี้ยสุดท้ายมารู้ทีหลังว่าเป็นกระดูกทับเส้นมันมีการกดทับเส้นคุณรู้ไหมครับว่ากดทับเส้นการกดทับเส้นประสาทมีอาการอะไรบ้างมีการปวดร้าวคุณมีอาการชาแล้วคุณก็มีอาการอ่อนแรงซึ่งจริงๆแล้วกระดูกเส้นมันต้องรีบรักษามันไม่ใช่เป็นการปวดกล้ามเนื้อทั่วๆไปไม่ใช่ว่าคุณพักหรือกินยาคลายกล้ามเนื้อก็จบบางทีมันไม่ใช่แค่นั้น ฉะนั้นครับคุณต้องรู้ว่านี่คือหนึ่งอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดคุณขาอ่อนแรงได้อันที่สองครับบางทีครับคุณเกิดจากจากการกินยาบางตัวครับ รู้ไหมว่ายาบางตัวเช่นยาไขมันทำให้คุณมีอาการปวดแขนมีอาการอ่อนแรงได้อันที่สามคุณจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้เพราะฉะนั้นครับการที่คุณขาอ่อนแรงคุณอย่าคิดว่าเป็นลักษณะของแค่กล้ามเนื้อเฉยๆมันไม่ใช่ฮะมันอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่าว่าเพราะวันนี้หมอซันมาเตือนมาบอกคุณแล้วว่าคุณต้องไปหาสาเหตุอย่าปล่อยให้มันมากเกินไป คนไข้ของหมอซันหลายคนที่เป็นกระดูกเส้นและรักษาและช้าเกินไปและปล่อยขามันอ่อนแรงจนกล้ามเนื้อมันตายติดเตียงอันนี้อันตรายมากๆซึ่งมันไม่ดีเลยนึกภาพปะหมอซันไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอาการขาอ่อนแรงรีบไปรักษาและรีบหาสาเหตุหนึ่งในสาเหตุนั้นอย่าลืมครับเรื่องกระดูกเส้นไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสำหรับที่นี้ไม่อยากผ่าสวัสดีครับ